ปีใหม่นี้ไปเที่ยวไหนกันครับท่านผู้ชม ก็จะมีท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันลพบุรีสระบุรีนะครับ มีหลายแห่งนะครับผมมีหลายไร่มากนะครับ บางท่านก็ปักหมุดไปนะครับ บางรีวิวก็จะเป็นของปีก่อนปีที่แล้วนะครับ ไปอาจจะไม่พบนะครับ แต่นี่ผมมาอัปเดตนะครับ ว่าจะมาช่วงปีใหม่นี้นะครับ ให้มาที่นี่เลยนะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ มีให้ชมนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ ที่เราจะเดินทางไปนะครับ ท่องเที่ยวนะครับ ถ้ามาที่นี่ก็คือจะได้เที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ด้วย แล้วก็ได้รับชมทุ่งทานตะวันสวยๆด้วยนะครับ มาถ่ายภาพสวยๆกันครับ ทุ่งทานตะวันไร่คุณตานะครับ แล้วก็จะมีไร่คุณณรงค์นะครับ ก็จะเริ่มบานหลังปีใหม่ไปนะครับผม สวยมากครับ ถ้าเราอยากได้ภาพมุมสูงนะครับ ก็จะมีบันไดนะครับ ไว้บริการนะครับ ให้เราเดินขึ้นมานะครับผม ตรงนี้เลยครับผม ว้าว ว้าวไหมทุกคน ว้าว เห็นภูเขานะครับ ไกลๆด้วย ถ้าหันไปด้านหลังแบบนี้จะไม่สวยนะครับผม ต้องหันไปทางด้านหน้าอืม มีชิงช้าให้นั่งเซลฟี่นะครับ ชิลๆด้วยนะครับทุกคน ขอบคุณท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ ที่มาท่องเที่ยวนะครับลพบุรีสระบุรีนะครับ ปักหมุดมาเที่ยวได้ที่เขื่อนป่าสักนะครับผม นี่ไร่คุณตาไร่คุณณรงค์นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ในช่วงปีใหม่นะครับโอ้ยผึ้งน่ารักด้วย แล้วก็หลังปีใหม่ก็ยังมีนะครับ ผมมกราก็จะเป็นของไร่คุณณรงค์นะครับ ตอนนี้เริ่มบานแล้ว แต่ว่าจะบานเต็มสวนก็หลังปีใหม่นะครับผม